รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้เราจะพาไปพบกับรายการที่ถูกต่อยอดความสำเร็จมาจาก4โพธิ์ดำคอนเสิร์ต Concert in the Theater การรวมตัวของแชมป์สุดยอดนักร้องเสียงคุณภาพจากเวทีเดอะสตาร์ไม่ว่าจะเป็นแก้มวิชญานี กันนภัทรโดมจารุวัฒน์และตั้มวราวุธ ด้วยกระแสเรียกร้องและการตอบรับที่ดีเกินคาด จึงเกิดแนวคิดที่จะนำความสนุกเหล่านี้ มาต่อยอดเป็นรายการโทรทัศน์วาไรตี้ซิงโชว์ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกของเมืองไทย อะไรที่ทำให้ไพ่ทั้ง 4 ใบสามารถครองใจผู้ชมได้ ติดตามได้ในเรื่องของเรื่อง สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องของเรื่องครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อนำแชมป์เดอะสตาร์ที่มีน้ำเสียงทรงพลัง อย่างแก้มวิชญานี กันนภัทรโดมจารุวัฒน์และตั้มวราวุธ มารวมตัวกันในคอนเสิร์ต 4 โพธิ์ดำ in the Theater คอนเสิร์ตในครั้งนั้นครับ นอกจากจะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการเพลง พวกเขาทั้ง 4 คนยังได้แสดงความสามารถทางด้านการแสดงละคร ที่ทำให้ผู้ชมนั้นได้รับความประทับใจ และความสนุกสนานอย่างคาดไม่ถึงครับ ด้วยกระแสการตอบรับที่ดีเกินคาดทำให้สี่โพธิ์ดำนั้นถูกต่อยอดทั้งในรูปแบบของคอนเสิร์ตใหญ่ และล่าสุดครับกับรายการโทรทัศน์สี่โพธิ์ดำในรูปแบบซิงโชว์ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในเมืองไทยมาก่อน อะไรที่ทำให้ไพ่ทั้ง 4 ใบนี้สามารถก้าวมาไกลจนถึงจุดนี้ได้ ติดตามนี้ในเรื่องของเรื่องครับ
สี่โพธิ์ดำคอนเสิร์ต Concert in the Theater ถือเป็นคอนเสิร์ตรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นครั้งแรกในเมืองไทย กับการจัดคอนเสิร์ตขึ้นในโรงละคร อีกทั้งยังเป็นครั้งแรกที่มีการนำเดอะสตาร์เสียงดีถึง 4 คน อย่างแก้มวิชญานี กันนภัทรโดมจรุวัฒน์และตั้มวราวุธมารวมตัวกันจนกลายเป็นคอนเสิร์ตนี้ขึ้น
ความรู้สึกสี่โพธิ์ดำตอนนั้น เราด้วยความเป็นเดอะสตาร์มาใหม่ๆเลยปีแรกเลยรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ครับ จริงเหรอ
อืม
ตกใจว่า ตอนที่พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตสี่โพธิ์ดำ
อืม
อ๋อมีใครบ้างครับ มีพี่กันพี่แก้มพี่โดมแล้วก็เธออ่ะ
ผมมาทำอะไรครับ
เอ๊ะ พี่ผมฟังผิดปะ
<laughs>
ใช่เหรอครับ
อ่าอ่า
ใช่เหรอครับ แล้วคือยังไงคอนเสิร์ตนี้คือไอตัวดำโอเค ตัวดำโอเค คืออย่างอื่นเนี่ยผมไม่มีอะไรเลยนะที่จะขึ้นไปอยู่บนเวทีนั้นอ่ะผมไม่มีอะไรเลย
เออด้วยเราเป็นเพิ่งเป็นเดอะสตาร์ใหม่
ใช่เราเพิ่งเป็นสตาร์ประสบการณ์ในการขึ้นเวทีเราน้อยกว่าเขา แล้วโหพี่แก้มพี่โดมพี่กันคือเสียงน้องนี่คือแบบ
ๆเสียงก็ดีนะ
เรารู้ เสียงเขาดีครับ
ตอนแรกเอาจริงๆก็กังวลนะคะเพราะว่าด้วยความที่ไม่เคยร่วมงานกับน้อง
อืม อืม
แต่ว่ากับการกับโดมเนี่ยคือเคยเจอกันมาอยู่แล้ว แล้วก็ร้องเพลงด้วยกันบ่อยๆอยู่แล้ว ก็เลย
อืม
รู้ว่าไปทางไหนไปทางเดียวกันได้ไหมอะไรเงี้ย
แต่พอสี่คนมารวมกันแล้ว มาเจอ เส้นเรื่องเรื่องราวของคอนเสิร์ต เจอเพลงแต่ละเพลง เจอ สคริปต์เจอ character ของแต่ละคนที่แบบมันแตกต่าง แต่ว่าเวลามารวมกันแล้วมันเจอกันได้อะไรเงี้ยกลายเป็นส่วนผสมที่ผมรู้สึกแปลกใจอยู่เหมือนกันครับ
เป็นคอนเสิร์ตที่หลายรูปแบบมากทั้งร้องทั้งต้องมีละครมีแบบว่าเพลงฝรั่งเพลงฝรั่งแบบเยอะแยะมากมายแล้วซ้อมกันหนักครับหลายเดือน
สิ่งที่ผมภาคภูมิใจเลยนะก่อนอื่นเลยอันดับแรกเลยคือปก DVD คอนเสิร์ตเราอะ
อืม
ที่ป๋าเต็ดเขียนไว้เขาบอกว่า ไม่เคยอะไรนะ ตั้งแต่ดูคอนเสิร์ตมา 12 ปี ในรอบ 12 ปีคอนเสิร์ตเนี้ยเป็นคอนเสิร์ตที่ครบรสที่สุด อันนี้คือป๋าเต็ดคือคนที่ทำคอนเสิร์ตมาแล้วนับไม่ถ้วน
ครับ
มาเขียนคำนี้ให้ และ
ภูมิใจ
ภูมิใจมาก
มันเป็นความภาคภูมิใจจริงๆ
ไม่สามารถลุกไปเข้าห้องน้ำได้เลย มันเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกมากนะครับ ให้ความบันเทิงแบบครบเครื่องที่สุดคอนเสิร์ตหนึ่งที่ผมได้ดูมาในรอบหลายปีเลยครับไม่ว่าจะเป็นเพลงของพวกเขาเอง หรือว่าเป็นเพลงของคนอื่นที่เขานำมาร้องใหม่ ก็ทำมาดีมาก บวกกับความสามารถในการร้องเพลงของทั้ง 4 คน มันกลายเป็นความบันเทิงที่ครบรสมาก
มันเป็นความรู้สึกภูมิใจมากภูมิใจมาก แล้วก็มีคนพูดถึงมีคนแบบว่าเอามุกที่เราเล่นในคอนเสิร์ตไปเล่นต่อ พูดถึงเพลงที่เราร้องในคอนเสิร์ตซึ่งมันหมายความว่าเขาได้ดูจริงๆอะไรเงี้ยครับก็โอ้โหมันกลายเป็นปรากฏการณ์อยู่สักพักหนึ่งเลยครับตอนนั้น
มันคือ feedback สิ่งที่ผมเคยเจอขึ้นมาใหม่คือความสุขในการทำงานที่เราแบบ เราอยากทำมันทุกวันนะ
อืม
6 รอบนะพี่
อืม
คอนเสิร์ต6 รอบนะครับแต่ว่าเราไม่รู้สึกเหนื่อยเลย
อืม
และหนึ่งช่วงใน4โพธิ์ดำคอนเสิร์ต Concert in the Theater ที่พวกเขาทั้ง 4 คนทำให้ผู้ชมที่ได้ชมคอนเสิร์ตในครั้งนั้น ได้เซอร์ไพรส์ถึงความสามารถในการเล่นละครออกมาได้อย่างตลก จนทำให้ผู้ชมหัวเราะท้องขดท้องแข็ง ก็คือช่วง4โพธิ์ดำการละคร
ตอนนั้นเนี่ยมันแค่รู้สึกว่าคอนเสิร์ตมันยังขาดสีสันอะไรสักอย่างหนึ่งมันขาดเพลงลูกทุ่งมันขาดเพลงความเป็นพวกเราเป็นแบบว่าคนไทยคนแบบว่ามาจากต่างจังหวัดเด็กต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็กลายเป็นสี่โพธิ์ดำการละครแล้วเวลามันเล่นแล้วมันมีคน reaction ของคนตอบรับมาเขาชอบเขาหัวเราะซึ่งมันก็กลายเป็นสนุก
จากความสำเร็จที่เกินคาดของสี่โพธิ์ดำการละครนี้เองทำให้ช่วงความสนุกนี้ได้ถูกนำมาต่อยอดอีกครั้ง บนเวทีคอนเสิร์ต 10 Years of Love The Star in Concert โดยใช้ชื่อว่า The Star การละคร ซึ่งถือเป็นการรวมตัวของแก๊งสี่โพธิ์ดำและพี่น้อง The Star กว่า 20 ชีวิต
พี่โน่จัดเต็มมากพี่ฤทธิ์พี่แกรนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแต่ละคนคือแบบสะใจที่เล่นอ่ะ
คือทุกคนชอบอยู่แล้วตั้งแต่มาดูตอนสี่โพธิ์ดำค่ะ
ใช่
ครับ
คือทุกคนบอกว่าโหยสนุกมากอยากเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริง
ใช่ทุกคนอยากเล่นด้วย
หลายๆคนจริงหลายๆคนแบบอยากเล่นมาก
อยากเล่นด้วย
ช่วงหน้าครับเรื่องของเรื่องจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการสร้างสรรค์รายการสี่โพดำให้ออกมาเป็นรายการโทรทัศน์ซิงโชว์ที่สร้างความสุขแบบเต็มรูปแบบสักครู่เดียวครับ
คือใครร้องท่อนไหนก่อนหลังมันมีความหมายหมด
มันถูกคิดมาแล้วว่าให้ใครควรจะร้องท่อนไหน
ถูก
ใช่
ใช่ค่ะ
อะไรคือความเหมาะสมของแต่ละท่อน
ใช่ใช่ทำไมถึงต้องให้แขกรับเชิญร้องตรงนี้อะไรอย่างไง
บางครั้งหนูก็ทนโดมไม่ไหวเหมือนกันยิ่งวีคซินเดอเรลล่า
เช่นยังไง
แม่ว่า แม่ไม่เหมือนแม่ แม่เหมือนหมา
จากคอนเสิร์ต 4 โพดำ in the Theater สู่การเป็นรายการโทรทัศน์ 4 โพดำทางช่องวัน ที่จะต้องออกอากาศให้คุณผู้ชมได้ชมกันในทุกสัปดาห์ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากมากๆครับสำหรับทีมงานและพิธีกรทั้ง 4 คน พวกเขาจะมีวิธีการอย่างไรในการสร้างสรรค์รายการให้ออกมาสนุกสนาน และสร้างความสุขให้กับผู้ชมมากที่สุด ติดตามกันต่อเลยครับในเรื่องของเรื่องครับ
สองครั้งผ่านไปกับในนามใน ยี่ห้อของสี่โพธิ์ดำรู้สึกยังไงที่จะได้มีรายการเป็นของตัวเอง
วิธีแรกที่รู้ว่าจะมีรายการเป็นรายการประจำมันดีใจนะครับ
ใช่
แต่หลังจากวินาทีแรกผ่านไปเนี่ย ที่มันยากนะครับมันยากกับการที่ต้องแบบมาเริ่มงานใหม่ที่เราไม่เคยทำมาก่อน
อืม
และมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเคยดูเขาทำมาเคยดู
ใช่
อืม
พี่แฟรงค์จัดรายการเคยดูแบบ
ใช่
คนนู้นคนนี้เป็นพิธีกรมามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆพี่ที่ต้องแบบว่าสามารถโฮรายการของตัวเอง แล้วมีเกสคนนู้นคนนี้มาเป็นแขกรับเชิญเราแล้วต้องต้อนรับเขาต้องเอาเขาให้อยู่เอาคนดูให้อยู่ทั้งที่อยู่ในห้องส่งและทางบ้านให้อยู่
ใช่ ถูก
ครับ
ไม่ใช่เรื่อง
และรายการเราเนี่ยไม่มี
ง่ายเลย
reference ไงมันเพิ่งเคยมีแบบนี้
โอ้
พี่แฟรงค์ต้องบอกว่า
ไม่มี reference ถ
โอ๊ย
เอ๊ะ
ูก
แต่กันนะหาอย่าเลยหาไม่เป็นเล่นอย่าเลย
เออ
เฮ้ย
ไม่มีไม่ใช่
ไม่มี
ไม่มี
ว่ะ
เว้ย
ไม่มี
reference ผมพยายามจะศึกษาว่า วาไรตี้ซิงโชว์จะเป็นแบบไหน
เป็นยังไง
นี่ที่นี่คือรายการแรก
ไม่มี
ที่นี่คือรายการแรก
จริงๆเพราะฉะนั้นการพูดการโยนเข้าเพลงต่างๆนานาใหม่
พี่บอยเขาบอกว่าเนี่ยรายการนี้มันเป็นแบบว่ารูปแบบรายการที่ไม่เคยทำแตกต่างจากรายการอื่นๆสี่คนคือมองหน้ากันแบบโอ้เราต้องตั้งใจกับมันนะ
ด้วยเป็นวาไรตี้ซิงโชว์แน่นอนมันต้องมีเพลงให้เราร้อง
ครับ
ถูกต้องไหมแต่สังเกตได้อย่างชัดเจนว่าเพลงที่ถูกร้องในรายการสี่โพธิ์ดำมันไม่ใช่เวอร์ชั่นที่เราเคยได้ยินกันมาเลยสักเพลงนะ
ใช่
มันคือสักเพลงเลยนะที่แบบว่าไม่มีสักเพลงที่เราเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนคุณจะได้ยินที่สี่โพธิ์ดำเท่านั้น
ใช่ครับ ครับ
และจุดนี้เลยครับคือจุดที่ผมรู้ว่าวาไรตี้ซีโชว์คืออะไร
ครับ
คืออะไรใช่
ใช่
มันคือความพิเศษ
ใช่
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่ อย่างที่บอกว่าในทุกเพลงที่เราร้องแต่ละวีคกับทุกเพลงของศิลปินหรือทุกเพลงของพวกเรา
อ่าฮะ อ่า
จะไม่ใช่เวอร์ชั่นเดิมที่เราเคยได้ฟังกัน
ครับ
ถูกต้อง
มา
ถูกต้อง
ขั้นตอนการทำงานมันต้องทำยังไงกันบ้าง
ก็คือเริ่มต้นคือเราต้องเลือกเพลงก็คือจะทางผู้ใหญ่ก็จะเลือกเพลงแล้วก็เราก็ช่วยกันเลือกด้วยว่าวิกนี้นะคะศิลปินเป็นใคร
เอาศิลปินเป็นตัวตั้ง
ถูกต้องค่ะเราจะต้องรู้ก่อนว่าศิลปินเป็นศิลปินท่านไหนก็เลือกเพลงมาว่าเอ๊ะเพลงไหนดีนะเพลงไหนดีนะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่แล้วเพลงเนี่ยไม่ใช่จะแบบเฮ้ยอยากร้องเพลงนี้ก็เลือกมาไม่ใช่คือเพ่ลงมันต้องมีที่มาที่ไป
ไม่ใช ถูก
ว่าเอ๊ะ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร
อืม
และเพลงนี้ใช่มันต้องมีธีมของมันว่า แล้วเราควรในช่วงนี้ในการพูดเรื่องนี้ของศิลปินเนี่ยเราควรเอาเพลงนี้เข้ามาใส่อย่างพี่โรสศิรินทิพย์ มีอยู่เคสหนึ่ง พี่โรสเคยร้องเพลงและทำให้เขาเรียกช่วยชีวิต
คนที่เคยแบบว่าคิดจะแบบฆ่าตัวตายแล้วกลับมาสู้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งเราต้องไปหาข้อมูลว่าเพลงนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง
พี่แก้มมันก็จะรับบทหนักนิดนึงเพราะว่าจะเป็นเพลงผู้ชายก็ต้องยึดคีย์ผู้ชายเป็นหลักส่วนใหญ่ต้องมีประสานมากกว่าคนอื่นคือต้องหลบขึ้นไปประสานซึ่งเขาก็ทำได้อยู่แล้ว
เราต้องบอกว่าโชคดีที่เป็นแก้มวิชญานีไง
ใช่ครับ
เพราะนางทำได้ทุกเสียงทุกอย่าง
ทุกอย่าง
แล้วเพลงเนี่ยละเอียดลงไปกว่านั้นอีกนะ
ใช่
ใครเหมาะสมจะร้องท่อนไหนคือใครร้องท่อนไหนก่อนหลังมันมีความหมายหมด
มันถูกคิดมาแล้วว่าให้ใครควรจะร้องท่อนไหน
ใช่แล้วพี่โดมเนี่ยจะเป็นคน create ว่าแบบเฮ้ยลองเล่นลูกนี้ไหมลองแบบนี้ไหมเอ๊ะครูแหม่มยังไงดีครับ
ครูแหม่มก็ถามไอเดียว่าแบบเอ้ยมีไอเดียอะไรเสนอบ้างอะไรเงี้ยผมก็ลองเปิดคลิปที่เราไปดูมาแล้วก็ชอบก็ลองเสนอเขาดูเอ้ยครูแหม่มลองทำแบบนี้ไหมครับอะไรเงี้ย
ผมไม่เคยรู้สึกร้องเพลงใครแล้วมันขนาดนี้มาก่อน inner มันไม่ได้ส่งให้เฉพาะคนดู ตัวศิลปินทั้ง5คนบนเวที
ป่งปังป่งปังยิงกันไปยิงกันมา
นอกจากบทเพลงที่หลากหลายของไพ่ทั้ง4ใบแล้วในช่วงหน้าครับเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเบื้องหลังการสร้างสรรค์บทละครซึ่งเป็นช่วงที่ผู้ชมหลายท่านรอคอยเพราะว่าได้สร้างความสนุกสนานรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมเป็นอย่างมากสักครู่เดียวครับในเรื่องของเรื่องครับ
บางครั้งหนูก็ทนโดมไม่ไหวเหมือนกันยิ่งวีคซินเดอเรลล่า
แม่ว่า แม่ไม่เหมือนแม่ แม่เหมือนหมา
คุณผู้ชมครับกว่าที่รายการ4โพดำในแต่ละตอนจะออกมาสนุกสนานและสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมได้นั้นทีมงานทุกฝ่ายโดยเฉพาะทีมงานเขียนบทจะต้องทำงานอย่างหนักครับเพื่อที่จะสร้างสรรค์ในแต่ละตอนนั้นให้ออกมามีความบันเทิงแบบไม่ซ้ำแบบกัน เบื้องหลังการทำงานของทีมงานเขียนบทรวมถึงพิธีกรทั้ง4คนจะมีความสนุกสนานความเครียดและกดดันกันขนาดไหนติดตามกันต่อเลยครับในเรื่องของเรื่อง
ละครสี่โพธิ์ดำมันจะไม่มีกรอบนะมันจะเรียกทำลายกำแพงทุกทฤษฎีทุกอย่าง
ล้อ
เรียกว่าหลุดโลกกันสุดๆเอาอย่างนี้ดีกว่า
อะไรก็ได้เลย
จะซิทคอมก็ไม่เชิงจะละครเวทีก็ไม่ใช่มันเป็นสี่โพธิ์ดำการละครเราจะดูจากข้อมูลก่อนเราจะ search ข้อมูลน้องจะโทรหา แขกรับเชิญ
เขามีอะไรที่บทบาทอะไรที่เขาอยากเล่นไหมอะไรเงี้ย
เพชรอ๊อฟเงี้ยเขาบอกให้พี่อยากเล่นฮอร์โมนอะไรเงี้ยแต่งหญิงก็ได้นะ
พี่แก้มเนี่ยสังเกตได้เวลากล้องจับมาเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นอะไรที่
ไม่ไหว
น่ารักนะพี่
โอ้แต่มันไม่ไหวจริงๆโอ้เข้าใจหนูไหมคือหนูยืนฟังดู คือไม่ไหวอ่ะ
คือบางอย่างมันไม่ใช่ที่เราซ้อมกันมาครับ
เอ้ยพวกนี้อ่ะชอบเล่นมุกนอกอ่ะแล้วหนูแบบ แล้วเอาจริงบางครั้งหนูก็ทนโดมไม่ไหวเหมือนกัน
เช่นยังไง
ยิ่งวิกซินเดอเรลล่า
ทำไม
โดมตลกมาก
จังหวะนมออกอ่ะ
แค่ โอ้ไม่ไหวจริงอันนั้นน่าขำมาก
อย่างเงี้ยขำมาก
คือด้วยความที่ลักษณะโดมมันหุ่นมันเป็นอย่างนั้นนะ คือมันแต่งอะไรมันจะเยอะกว่าคนอื่นเขาคือ feedback ที่มันเห็นนะครับ แค่แต่งเป็นครูอ่ะพี่
แค่มันจะชัดโอ
ใส่สูทแล้วหวีผมเลย
้ แล้วแค่หวีผมแค่นั้นเองอะปกติถ้าคนใส่สูทปกติหวีผมก็จะไม่เท่าไหร่แต่เป็นโดมไง ไม่มีคอไงคือแบบ
แล้ว เรา
พี่ช่วยโดมพี่ขอโทษ
จะอาศัยความสุขจากเขาได้เยอะมาก
ก่อนที่จะเป็นรายการที่เราให้เราได้ดูตอนหนึ่งใช่ไหมฮะเราจะไปถ่ายรายการเดือนละกี่ครั้ง
จริงๆต้อง2 ครั้งค่ะเพราะ
เดือนละ 2 ครั้ง
ฮะ
อ่าฮะก่อนที่จะเป็นรายการที่เข้าไปถ่ายทำกันวันหนึ่งเราเตรียมงานก่อนถ่ายทำกี่สัปดาห์
ทุกสัปดาห์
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 ครับ
สัปดาห์ละกี่วัน
อย่างน้อย3 วันตอนแรกคือเราต้องมาซ้อมกันเองก่อน
ใช่ ครับ
มีซ้อมกับครูแหม่ม
ใช่
ซ้อมเพลงว่าเพลงนี้จะเปลี่ยน
เปลี่ยนรูปแบบไหน
rearrange ใหม่เป็นยังไง แล้วก็ซ้อม part ละครต้องมาซ้อมแยกออกมาแล้วเราไปซ้อมวง
ครับ
แล้วพอไปถึงวันถ่ายจริงก็ต้องซ้อมกันอีกหนึ่งรอบทั้งหมด
ใช่
ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยวันถ่ายจริงต้องทำอะไรกันบ้าง
ว่า
วันถ่ายจริง นัดแต่งหน้าประมาณ 8 โมงเช้า
ใช่
จะมาก่อน 7:30 เพราะเป็นผู้หญิงค่ะ
ใช่ ผู้หญิงแต่งหน้าพอเสร็จปุ๊บไป sound check ข้างล่างเวที sound check ก็คือ sound check เพลงทุกเพลงที่เป็นการทำใหม่ทั้งหมดกับวงดนตรี
อืม อืม
เพื่อให้รู้ว่าจังหวะ มันเป๊ะนะมันโอเคนะจะได้ถ่ายจริงจะได้ไม่พลาด
อืม
พอลงไป sound check เสร็จปั๊บเนี่ยก็เริ่มจะมีการบีฟสคริปต์ว่าอ่ะเดี๋ยว
เบรกหนึ่งคืออะไร
เบรกหนึ่งคืออะไรเบรกสองคืออะไรยังไงพูดอะไรยังไงเล่นยังไงยังไงบางทีมันต้องมีตัดออกบ้างอะไรบ้าง
ใช
หลังจากที่ไปบีฟกับตัวแขกรับเชิญแล้วอะไรเงี้ย
่
สมาธิสำคัญมากครับสมาธิสำคัญมากเพราะว่าเราต้องอยู่กับสคริปต์ที่เราต้องจำด้วย
ใช่
มันทั้งหนักมันทั้งเหนื่อยแต่ดูเหมือนว่าคุณจะสนุกสนานกับมันมากอะไรที่ทำให้
คิดดูสิครับว่าคนคนหนึ่งพวกเรากลุ่มเด็ก4 คนมาอยู่บนเวทีแล้วทำให้คนหัวเราะทำให้คนยิ้มมีความสุขก่อนนอนชื่นชม มันเป็นช่วงเวลาทำให้ช่วงเวลาหนึ่งของเขาได้ลืมเรื่องทุกข์เรื่องอะไรไปแล้วมาเสพความสุขจากเราไง เรามีความสุขมากๆ
ผมว่าแค่นี้พอละ
คืออะไร
คือแค่นี้ของผมคือเราไม่ต้องการให้มัน ยิ่งใหญ่
อืม
ไม่ต้องการให้มันแบบ ชนะใคร
อืม
ไม่ต้องการแข่งขันกับใคร แต่แค่นี้ของผมคือ ความสุขของคุณเนี่ยที่มันพอดีที่สุดอะ
อืม
ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ต้อง ไปหาอะไรเยอะขนาดนั้นไม่ต้องแบบว่าเลิศหรูอะไรขนาดนั้นแต่มันคือความพอดีที่ว่า คุณดูเราแค่เนี้ย
อยู่ที่บ้านคุณ
อยู่ที่บ้านคุณคุณก็มีความสุขได้
อืม
คุณก็มีรอยยิ้มได้คุณก็แบบ นอนหลับฝันดีได้
ปลายทางแห่งฝันที่ไกลสุดไกลแต่ว่าฉันจะสู้สุดใจ สูงชันเท่าไรจะปีนขึ้นไปไม่มีวันยอมพ่ายแพ้
และนี่คือความทุ่มเทและความตั้งใจของทั้งทีมงานและพิธีกรไพ่ทั้ง4ใบกับรายการ4โพดำรายการซิงโชว์รายการแรกของเมืองไทยคุณผู้ชมสามารถเป็นกำลังใจกับพวกเขาได้นะครับทุกวันพุธเวลา 4 ทุ่ม 20 นาทีครับ วันนี้หมดเวลาของรายการเรื่องของเรื่องแล้วครับพบกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาเที่ยงครึ่งเรื่องของเรื่องจะทำให้คุณรู้ว่าวงการบันเทิงไม่ใช่เรื่องบันเทิงไปวันๆสวัสดีครับ